สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขสุคน วันนี้ก็มาพบกับสอง บ่าวด่องถิ่นภูไทยคือเก่า
โอ้ปลาฉลามมา
วันนี้สิพามา ตึกป่าอยู่หนอง โอ้ คน นัก กำลังว่าสิ เอาด่างกวาดป่าน่ะนะ ได้เบิ่งบรรยากาศ อืมกำลังหือสลาม โอ้ เอาด่างกวาดเอาเนาะทุกคน อืม
ว่าลงไปเอาของนะ
อย่าป้าห่ำได้เลย
เอากองได้พ่อ
เฮากองตอนนี้ไปหือสลามนำกัน โอ้ย โอ้ย คือสิเย็นขนาด โอ้ ตายเลย เบิ่งเด้อของของแท้ลงลุยน้ำ อ๋อเย็นเลยเว้ย มันก็เย็นห่ำเลยอันนี้เถอะ ฮะ ไหลเอาบ่ เออ อืมเขามีหน้าที่ไล่ป่า สุดยอดสุดยอด ตอนนี้กำลังจะเอาด่างกวาด
จริงก็กองอะไรเขากองอะไร
ป๊าดเย็นเลยเว้ย โอ้มันเท้าสลามนั่นเมื่อแล้วป่า โคตรเลิกเลย ว้าย ขี้ตมได้ เออ ขี้ตมเพ่หัวเข้านี่ ตอนนี้กำลังจะแก้เนาะ ฮะ อ่านได้ตัวเยอะเฮ้ <laughs>
เอาเลยสักครู่สักครู่ คำยืนอยู่หั่นแหละคำ
เอาได้ใช่อยู่นี่บ่
บอ
อยู่ลึกๆพี่บอก
ก็จะได้แต่ปลานิ่นเนาะ
ไปขึ้นไว้ครับมา อ่ามามา เออเออ เออสู้ได้สู้ได้ตึกตึกอยู่ ตึกตึกตึกอยู่ได้ เออย่าจะเสียงตู้นะ เกาะพี่ได้ไอ้ นี่บอก โอ้โหจับเอาจับเอาเลย
จับได้ผู้นะมันเจอเลย
เด้จะนั่งโน้ตลง
แค่มุงนั้นกับบุฮอดพุกยานะเวียดเวียนเท่านั้นก็คืออันนั้นอยู่ป่าน
เออเดี๋ยวค่อยเอา
ได้มุงนะ
เอาเด้อเอาไม้ออกก่อน
เวียนชีวิตเรื่อง
เอาได้ เอาได้เอาได้
ไป ข้ามดึงไปเลาะปุ๊บ ดึงเลาะไป
สุดท้ายได้เอาไม้ออกก่อน ใจเย็นใจเย็น เอา บีวิท เออปล่อยรถนะ มันยังไหลอยู่ฮะ เอาสลามบ่โอเคโอเคโอเค เอาได้ ใจเย็นใจเย็น เก้เก้ เย็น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  พาเด้อพาเด้อพาเด้อ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ โอ้ โอ้โหของแท้ของแท้
ของคำ
ไปเอาขึ้นไปพุ่น ขอดึงไปเลยจ้ะนะ ขอดึงไปเลย
อืม อ้าวน้องเด้อน้องเด้อ เขาบ้าวบ้าวหลงน้องบ้าวเสื้อขาว ผลงานผลงาน
รถโดยสารมาเอาปลาเลย
เข้ามัน
ลุยน้ำละรถ
ล้างมัน เก็บมาลงเก็บมาลงตัวเริ่มมันคู่นะ
เอาด้วยนะปากกามันนะ
ก็อยู่สิโลจะลงเกีย
ผมว่าเหมือนซ่องแล้วเนี่ย
บอ
อ๋อ
ตอนนั้นรู้นะ
สวนงาน
หย่อหย่อมันแห้งโหด เออ ปุ๊ดไปเลย
บ้าว เขาบ้าวเขาบ้าวหมอยังไงเนี่ย
เอาฟ้ามันนี่นะบ่ได้เอ็นเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาป่า ได้บ่ลงบ่หลาย
เอาเบิ่งของงาน
นี่ ดิคู่น้อยหนึง ขมกขอบใจที่ติดตามรับฟังและรับชม
สุดยอด
อันนี้เจ้าของซ่องมาเลยนะ
โอ้อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ กดติดตามพร้อม
ว่าหมอซองวันนี้นะเอ้า
แล้ว
ฮะ
อ้าวสบายดีเนาะ
ที่เลิกผู้ว่าอยู่จ้างโอ้แล้วไปมีจ้างนี่น่ะไหม
ก้อยปลาก้อยปลา เซฟเซฟ
เอาหากลางข้างและหลัดคือ เห็นนี่นี่ก็มาหานี่นี่
โยไปน้ำยะเนาะมันแม่ไปหาเก็บไฟฟ้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อทุกคน
จังที่เห็นกัน
กำลัง
กำลังลงมือ
กำลังคั้นเอาน้ำขี้มืออ้ออยู่
มือสิบเอ็ดคำนี่แหละ
ว่าไปตักกิเลสกันเนาะ
โย่ เพิ่งก็มีคั้นเอาคั้น
ก็มันสีแก้นไม่ดูเลยอันนี้น่ะจะได้เลยอี สีแก้น
อืม
น้ำมาน้ำไอ้เคยปะเบิ่งได้
เชื่อระบบแป้งโน่เกอเกนี่นะ
จากแล้วเฮามีจากน้ำได้เฮาได้
ได้กินข้าวบ่ ข้าวก็จะได้จำข้าวก่อน
ไฟกะเจ๊พอจะมีโพดเจ๊เกอโมกะ
เรามันก็อันนี้
เดี๋ยวม้วนกับพุ่นกับไฟนะบอก อยู่บ้านเน่านะเฮิรนพ่อแม่
ที่มึงดู
ไม่เชื่อเลย
ว่าเฮิรนบะเพ่งบอนี่นะ
เออ
แม่แม่เฮิรนเพิ่มเฮิรนพ่อเฮิรนแม่สิลูก เออ ท่านได้เฮิรนเนาะ ก็ยันมัน
เอาไปน้ำก็ละตายกับไปน้ำไม่ได้เด้อเป็นเฮือนลูกมันเก้า
ว่าแล้ว
ก็ได้ได้เฮิรนแข้งข้าง
ต้ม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  เฮ็ดได้เลยเนี่ยก้อยเลยวันนี้เลยเนี่ย ฮะ
เอาชี
เดี๋ยวมันเริ่มแล้วเดี๋ยวมันสีดำ
จำแจ้ว
ตำแจ่ว
สีน้ำมันโน่เริ่ม
เออแจ้วอันนี้นะ
อ่
มางาบ
มาชิบินี่
า
ก็ก้อยเครื่องนึง
ขึ้นโหแต่แฮะ <laughs> ก้อยเลยแหละ
ก้อยโลด
เฮ็ดเลยเลย
อันนึงจ้ำอันนึงก้อยบ่เหรอ
เออ เอาอันนี้จำคืออันนี้ก้อย มาซอยผัก
อืม บีป่าแม่นบ่
ฮะบนวีไว้
<laughs> โน่ฝนบีป่าเลย อืมลองเลยไหมลองเลยไหม เฮ็ดดูฮะ
ลองไปเลยกินดูก็
เฮลโลเฮลโล อ๋อต้องเลยลืมเบิ่งเว้ย อืม อืม
เมื่อแล้วนะวางเอ้ย
เออ
บ่ไม่เยอะ
ว่าเฮาทากินข้าวก็ไม่ได้เนาะบัดนี้
เมื่อคนเทิน
ยังหนังอยู่รถสามล้ออยู่นะ
อืม ชิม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 เออ
ของเขาท่านในหม้อเพอจำละท่าและปั๊บเขา
อืมยกโปะ
โอเคครับ
<laughs> เฮ็ดติ้ง
ว่าให้แม่กันหน่อยกัน
เอาชิมติ้งเฮ็ด
สีมันเนาะ
เออชิมชิมชิม <laughs> เออ
สีมันจะคว้าเนาะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยคอมเมนต์คอมเมนต์โน้
คอดยอด
ครับ
อืม โคยแม่ปะ
ไม่แม่กัน
อืม
โขน้อยแท้
นั่นบ่ซะ
อืม ตอนนั้นผู้นั้นก็เยอะผู้นี้ก็เยอะ
เอาเอาโคโคโค
ตักไปตักมาคอมนี่ซะเนาะ
บ่าอยู่ว่าในนั้นได้เหรอ
จัก ลงแล้วเสื้อตำหลัง
มันมาตำหลังเนาะ
อืม
ว้าว คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เนาะ กดติดตามหน่อยเด้อ